One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทไทยจ้า ทักทายช่วงบ่ายช่วงค่ำใกล้จะค่ำ4 โมงเย็นแล้วนะคะวันนี้อากาศสูงถึง20 องศาได้ 3-4 โมงเย็นขึ้นมาเพิ่งจะถึง 18-19 องศาบางครั้งแดดก็จะถึง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็ว่าได้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าค่ำเร็วมืดเร็วอยู่นะคะ ไปเดินไปเหินกันมาแล้วไปเดินรอบวงแหวนรอบนอกก็ว่าได้ 4-5 กิโลเมตรได้นะคะช่วงเช้าโตโต้ก็มีงานมีการทำนิดหนึ่งค่ะแบ่งเวลาให้คุณผู้ชายเขานิดหนึ่ง ตอนนี้แกบอกว่าแกอยากจะกินอาหารฝรั่งโตโต้ก็ไล่แกไปซื้อเราบ้านอยู่กลางเมืองก็สะดวกสบายนิดหนึ่งถ้าเราไม่อยากทำกับข้าวแต่โตโต้เองส่วนมากทำอาหารก็จะทำช่วงเช้าจะทำทีเดียวเยอะๆไปเลยนะคะเพื่อนฝูงทางเมืองไทยก็ถามเหมือนกันเธอทำทีดูแล้วหม้อใหญ่มากอย่างต้มไข่พะโล้หรือว่า แกงส้มหรือว่าแกงอ่อมอะไรต่างๆที่เป็นอาหารไทยที่เรากินเป็นหลักโตโต้ก็จะทำทีเดียวเปลืองแก๊สเปลืองไฟทีเดียวหลังจากนั้นก็จะ กินแล้วก็จะกรอกที่เหลือใส่ตู้แช่ใส่แช่แข็งไว้นะคะเราก็ทำหม้อใหญ่แต่คนบ้านเรานึกว่าเรากินทีเดียวหรือว่าหมดก็เททิ้งแต่คำว่าทิ้งของโตโต้แทบไม่มีนะคะอาหารการกินไม่ทิ้งแท้แน่นอนนอกจากจะเสียจะบูดเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยบอกแกออกไปหาซื้อหาเดินหาเหินไปเธออยากกินอะไรก็ไปเพราะว่าหน้าบ้านเดินไป 3-4 นาที 5 นาทีมันก็ยัง มีขายอยู่เขาก็จะปิดกันส่วนมากก็6 โมงเย็นนะคะ ลุ้นกันไปใกล้จะหน้าหนาวหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทางเมืองไทยเราก็มีมหากาพย์เรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะเราก็ติดตามกันตอนต่อไปว่าจะลงเอยแบบไหนตอนนี้ผู้เสียหายอะไรก็ออกมา เยอะออกมา เผื่อได้เงินได้ค่าเสียหายคืนอะไรคืนนะคะใครมีเกิดความเสียหายก็ออกมาเถอะค่ะ เพราะว่าเราเสียเงินเสียทองไปเงินทองเราเก็บมาทั้งชีวิตนะคะก็ออกมานะคะอันไหนที่เขาบอกตาม สื่อต่างๆนะคะตามช่องต่างๆที่ออกไปไม่ว่าทางตำรวจทางอะไรก็ให้ความร่วมมือกันไปแล้วกันนะคะจบเรื่องนี้เรื่องใหม่เดี๋ยวก็จะมาอีกละค่ะตราบใดที่เรายังหายใจกันอยู่เรื่องราวต่างๆในชีวิตมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆให้เราติดตามต่อไปโตโต้เองก็ตาจะเป็นหมีแพนด้าแล้วค่ะตามไปตามไปตามมาตลอดนะคะหลายวันติดต่อกันมหากาพย์เรื่องทองก็มามหากาพย์เรื่องขายตรงขายออนไลน์อะไรก็มีนะคะให้เราได้เห็นกันนะคะเราก็จะได้รู้กลโกงทางโลกออนไลน์มันเยอะมากนะคะคนเรานะคะรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะเราเห็นแต่ภายนอกดูดีคำพูดดีหวานล้อมดีเราตกเข้าไปในภวังค์แล้ว มันก็ยากที่จะถอนตัวพอเราถอนขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะตามที่เห็นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้นะคะลูกสาวโตโต้เองนะคะโตโต้เป็นคุณแม่เขานะคะไม่มีมดลูกก็เป็นคุณแม่เถอะค่ะเขาเรียกเราแม่เราก็คุณลูกแล้วกันนะคะอายุเราก็มากแล้วนะคะเป็นแบบนี้ไปไหนเขาก็เรียกแม่ซะส่วนมากตามพัทยาเราไปทีนึงก็หวัดดีคุณแม่คุณแม่เราก็ไม่ว่ากันอยากเรียกอะไรเหมือนโตโต้บอกละค่ะหัวคนก็คือหัวคนใครอยากเรียกเราแบบไหนก็เรียกตลกโปกฮาก็ว่ากันไปนะคะ ทั้งเคยเป็นแฟนคลับ FC กันแต่ทีนี้เวลาไปเมืองไทยทีนึงไปพัทยาทีเจอกันทีก็คุยกันทีนี้นางก็บอกว่านางคบฝรั่งอยู่ 2-3 คน จะทำยังไงดีจะเลือกคนไหนดีโตโต้ก็บอกว่าค่อยดูค่อยเป็นค่อยไป จังหวะดีๆคนไหนสร้าง อนาคตกับเราได้วางแผนอนาคตให้เราได้ให้เราเรียนก็มีให้เราทำนู่นทำนี่คนไหนที่เขากล้า อยากจะมาใช้ชีวิตกับเราเดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆถ้าเราไม่รีบเกินไปเดี๋ยวมันก็เจอคนดีๆสักคนทีนี้นางก็บอกว่าฝรั่งคนหนึ่ง ที่นางเลือกก็ว่าได้นะคะอีก2คนโตโต้ก็บอกนะครับการที่มีช้อยเป็นสิ่งที่ดีนะคะตอนที่โตโต้จะเปิดใจตอนที่เลิกรากับแฟนใหม่ๆใครเข้ามาโตโต้ก็เปิดรับหมดนะครับประเทศไหนก็ช่างเพราะเรารู้หน้าไว้ก่อนค่อยเรียนรู้กันไปค่อยติดต่อสื่อสารกันไปแล้วก็พยายามย้ำนักย้ำหนาคือพยายามให้เขาไปหาเราที่เมืองไทยก่อน เราจะเห็นหน้าเห็นตัวกันเป็นๆก่อนเพราะทุกวันนี้โลกออนไลน์นะคะการหาแฟนหาสามีมันก็หลอกลวงกันได้เหมือนกันโปรไฟล์หรูอาจจะรูปคนอื่นมาลงเอานู่นเอานี่หลากหลายเรื่องเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปถ้าเราใจร้อนโดน หลอกแท้แน่นอนนะคะการหาแฟนหาสามีก็เหมือนกัน โดนหลอกกันมีก็เยอะแยะรูปไม่ตรงปกอะไรบ้างสารพัดนะคะหลอกให้เราโอนเงินก่อนก็มีนะคะกลโกงกลหลอกลวงกันทุกวันนี้มันเยอะค่ะจะสังคมไหนจะทำแบบไหนจะทำอะไรไม่ว่าจะ การขายของหรือหาสามีฝรั่งโตโต้ก็บอกว่าคนไหนกล้าไปหาเราที่เมืองไทยก่อนแล้วก็พาเขากินเขาเที่ยวเขาเห็นวัฒนธรรมต่างๆบ้านเราก่อนถ้าเขาพร้อมที่จะเปิดใจอยากจะพาเขาไปบ้านทางอีสานทางบ้านนอกก็พาเขาไป ถ้าพาเขาไปแล้วก็ยอมรับในตัวเราได้นะอะไรนะ เราก็ take care เข้าไปในส่วนนี้โตโต้ก็สอนลูกคนนี้นะคะทีนี้นางบอกว่าเขามาหาหนูแล้ว 2-3 เดือนก่อนเขามาแล้วมา3 อาทิตย์ก็ได้อยู่ด้วยกันไปหนูก็พาเขาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้แต่ทีนี้หนูใจดีใจมากคุณแม่ค่ะเขากำลังจะเดินเรื่องให้หนูมาอยู่เมืองนอกก็ความฝันของนางด้วยเราเข้าใจอยู่ค่ะการที่มีสามีบางคนก็อยากให้เขาเดินเรื่อง มาเมืองนอกเมืองนามาอยู่ด้วยกันเพราะว่าหนึ่งฝรั่งเขาก็โสดอยู่ที่นี่อย่างน้อยอย่างตัวเองก็ มาหากันมาอยู่ด้วยกันด้วยความรักความผูกพันความเข้าใจกันก็อยากจะมาดูแลกันนะคะแฟนไปทำงานใหม่ๆกลับมาเหมือนพ่อใหญ่แต่ก่อนแกไปทำงานตลอดนะคะโตโต้ก็ทำกับข้าวรอแกไม่อยากกินอาหารไทยเราก็ไปซื้ออาหารรอทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคนทำนะคะเขาก็เหนื่อยส่วนนั้นมีคนมาเตรียมอาหารรอมาให้กำลังใจมากอดมาหอมมาได้หยอกมันอยู่ใกล้ชิดกันมันก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่งความแน่นแฟ้นมันก็จะ มากขึ้นเรื่อยๆโตโต้ก็บอกว่าอย่าใจร้อนแล้วกันถ้าเขาจะเดินเรื่อง อย่างน้อยโตโต้ก็แนะนำว่าให้หล่อนนะมาเที่ยวทางเมืองนอกเมืองนาสักครั้งหนึ่งก่อนเธอจะได้เห็นการเป็นการอยู่กัน ว่าเขาอยู่แบบไหนอยู่บ้านแบบไหนอยู่บ้านอพาร์ตเมนต์อยู่บ้านเป็นหลังอยู่บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่เราจะได้รู้ล่วงหน้าไว้บ้างอย่างน้อยก็เป็นความรู้ประดับในหัวเราไว้ว่าถ้าไปวันข้างหน้าเป็นแบบนี้นะบ้านเขาอยู่กลางเมืองหรือว่าบ้านเขาอยู่นอกเมืองโตโต้ก็บอกว่าอย่าใจร้อนก็พอโตโต้ก็บอกประมาณนี้นะคะการแนะนำของเราเราจะแนะนำมากก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราขวางทางดาวหรือว่าเราขวางทางร่ำรวยของเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะนู่นค่ะกำลังเข้าบ้านมานะคะงบมานะคะไม่รู้ได้อะไรมาหรือเปล่านะคะ เราก็ไม่ได้ ห้ามอย่างเดียวนะคะโตโต้ก็จะแนะนำใครอยากปรึกษาอยากจะให้คำแนะนำแบบไหนดีใจเราก็เข้าใจว่าดีใจก็บอกนางไปนะคะนางก็บอกว่าเขาอยากจะเดินเรื่องเอาลองเดินดูถ้าเธอยังไม่เคยมา แต่แฟนเขาก็ยุโรปนี่แหละค่ะโตโต้ก็ยังไม่ขอระบุประเทศแล้วกันนะคะไม่อยากจะเอ่ยอะไรให้มัน เป็นชื่อเป็นเสียงกันมากแต่ก็แนะนำประมาณนี้ถ้าเขาเดินเรื่องเอาเรามาได้การงานเขาเป็นยังไงเราก็ดูด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะทุกวันนี้ บางคน ถ้าหลักทรัพย์หรือว่าการเงินการงานอะไรไม่มั่นคงพออะไรพอวีซ่าต่างๆที่จะเดินเรื่องเอาแฟนเอาสามีเอา เมียอะไรมาอยู่ด้วยนะมันยากนะคะแต่บางคนก็ให้พ่อแม่ค้ำช่วยค้ำด้วยนะครับพ่อแม่ฝรั่งทางนี้ฐานะการเงินการอะไรเขาก็อาจจะช่วยกันค้ำก็อาจจะเดินเรื่องมาได้โตโต้ก็อธิบายประมาณนี้นะคะใครอยากได้ความรู้แต่เราอย่างขออย่างเดียวอย่าใจร้อน ดีใจก็เข้าใจว่าดีใจอยู่ค่ะเพราะว่าความฝันกับความเป็นจริงบางครั้งมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน ก่อนที่โตโต้จะตัดสินใจมาอยู่เมืองนอกเมืองนาไปมา3รอบก่อนนะคะก็เมืองนี้แหละครับประเทศนี้ด้วยนะคะเราก็ได้รู้ว่าอยู่แบบไหนลักษณะไหนเป็นยังไงเพราะว่ามาแต่ละรอบก็เดือนครึ่ง2เดือน3เดือนเราก็ได้รู้ทางไปทางมาเป็นพื้นฐานไว้แต่ก่อนพ่อใหญ่แฟนเก่าโตโต้เองอยู่บ้านนู่น ชานเมืองนอกเมืองไป 3-4 กิโลเมตรนะคะเวลาโตโต้จะเข้ามาเมืองก็ปั่นจักรยานมาปั่นตามหลังแกนั่นแหละค่ะใหม่ๆก็หัดปั่นจักรยานธรรมดานะคะแต่ทุกวันนี้ย่านของแกเขาก็สร้างเหมือนเมืองใหม่อีกแล้วเขาก็มีทุกสิ่งทุกอย่างสะดวกสบายอยู่นะคะ บางคนก็คิดว่าจะวาดภาพแต่ว่านึกว่าได้มาอยู่ในเมืองนะคะเพื่อนอีกคนนึงเคยมาแล้วค่ะอยู่กับฝรั่งฝรั่งรวยมากเหมือนกันอยู่ทางไอ อเมริกาก็ว่าได้เป็นเหมือนโตโต้นี่นะคะไปอยู่กับเขาเขาก็รักมากอะไรมากแต่ตัวเองอยู่บ้านเป็นหลังๆใหญ่อยู่ติดไอ ทางออกไปป่าไปข้างนอกไปบ้านนอกไปอะไรก็ว่าได้แต่ทีนี้แฟนเข้าไปทำงานในเมืองนะคะขับรถไปเช้าเย็นทีนี้ตัวเองอยู่คนเดียวบ้านหลังใหญ่ก็จริงรวยก็จริงแต่อยู่ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ทุกวันมันไม่เหมือนตอนที่เราคบกันแล้วก็ส่งเสียเราเข้าไปหาเราที่เมืองไทยมันคนละอย่างนะคะเราต้องมาสัมผัสก่อนนะคะแต่ถ้าน้องคนนี้แฟนเขาเดินเรื่องได้ก็ไม่ว่ากันนะครับโตโต้ก็บอกว่าถ้าไม่ไกลกันค่อยนัดกันถ้าได้มาจริงๆก็เจอกันเพราะว่าทางเมืองไทยเวลาไปทางพัทยาโตโต้ก็ได้เจอกันได้คุยกันนะคะก็อายุก็30กว่าขึ้นมาแล้วนะคะไม่ได้ว่าเด็กมากนะคะอย่างโตโต้เองกว่าจะ ได้มาอยู่จุดนี้แล้วว่ากว่าจะไต่ขึ้นมาตอนนั้นตัวเองก็30กว่าเหมือนกันทุกวันนี้ก็หลักสี่กว่าไปแล้วก็ถือว่ารู้โลกขึ้นมาเต็มที่ประสบการณ์มันก็สะสมมา ถ้าเราใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปเราจะไม่โดนหลอกนะครับเราตั้งสติไว้ตลอดตลอดอย่างน้อยก็ยังมีตัวเองให้คำแนะนำเป็นช่วงๆก็บอกนางไปนะคะเพราะว่าความฝันกับความเป็นจริงนะมันคนละอย่างนะครับเพราะว่าการ ที่สามีอยู่ทางนี้แล้วส่งเงินไปให้รายเดือนอยู่เมืองไทยเมืองไทยมันก็คนละอย่างเพราะเราไม่ได้เห็นนะคะบางคนก็สร้างภาพให้เมียเห็นว่าอยู่นี่ดูดีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าเรามาสัมผัสเราจะรู้ว่าเงินเดือนเขาอาจจะเท่าไหร่งานเขามั่นคงไหมการงานดีไหมภาษีการเป็นการอยู่เราก็จะได้เห็นนะครับเพราะว่าเรามาสัมผัสจริงๆค่ะ บางคนเอาเมียเอาแฟนมาเที่ยวก่อนก็จริงเดือน2เดือนแต่เขาก็พาโชว์แต่ที่หรูๆที่ดีๆนะคะ พาเที่ยวพาอะไรเพราะว่าทางนี้ก็จะหยุดงานรอมันก็จะเห็นแต่เรื่องเที่ยวไป พอเรามาอยู่ด้วยกันปุ๊บเราก็จะได้เห็นว่าแฟนตื่นกี่โมงไปทำงานกี่โมงเป็นแบบไหนกลับมาบ้านทีนี้เห็นกันทุกวันทุกวันอารมณ์จากคนทำงานกลับมาเขาเป็นเหมือนที่เขาเจอเราที่เมืองไทยไหมเพราะว่าไปไทยก็ไป holiday ไปมีความสุขอย่างเดียวไม่แต่กินแต่เที่ยวมันคนละอารมณ์กันมันก็มีแบบนั้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องค่อยเป็นค่อยไปเราอย่าใจร้อน แนะนำได้ทุกคนนะคะอยากปรึกษาอยากถามอยากอะไรได้ทางเพจก็เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์มีเพจด้วยนะคะส่งข้อความอะไรถามกันมาอยากถามเรื่องอะไรก็ถามได้สำหรับน้องๆน้องใหม่ต่างๆที่กำลังจะเดินสายฝอหรือว่าอยากรู้เรื่องการเป็นอยู่ต่างๆโตโต้ก็ถ่ายทอดเท่าที่ตัวเองรู้นะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาบางครั้งก็เรื่องราวของเพื่อนฝูงต่างๆรอบๆนะคะก็ได้เสนอให้กันได้รับชมรับฟังไปนะคะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ